แล้วเราก็ไปกันต่อใช่ไหม มีน้องตามมาด้วย
น้องหมา พี่เพชรบ้านพี่น้ำสวยแบบนี้ไหม
สวยแบบนี้เลย
สวัสดีค่ะน้องพิมพ์นะคะจากช่องหลอนก่อนค่อยนอนนะคะวันนี้ก็น้องพิมพ์จะพาพี่เพชรไปหาผักกุ่นนะคะแล้วก็จะเอาไปทำแกงนะคะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ
ไปเดี๋ยวน้องพิมพ์นำเลยนะ ไป เราต้องไปไกลไหม
ไม่ไกลพี่เดินไปข้างหน้านู้นก็ถึงแล้ว
อุ้ยที่นี่ มีกล้วยเหมือนในป่าบ้านเราเลย
พี่เพชรบ้านพี่เพชรมีไหมเนี่ยทุเรียนแบบเนี้ย
ไม่มีนะเราไม่เคยเห็น
แต่
อร่อยหรือ
อร่อยมากพี่ เดี๋ยว ถ้าเกิดว่าว่างวันไหนลงไปข้างล่างเดี๋ยวหนูจะให้พี่แฟรงค์ ให้พี่ดูผลของมัน
ได้ได้ แล้วลูกมันเป็นอย่างไร
มันจะมีน้ำหนามคล้ายๆ ขนุนนะพี่
คล้ายๆแค่หนู
พี่เพชรเคยเจอหรือไม่
เราเคยเจอ
ใช่พี่นั้นผลของมัน
อืม ลูกใหญ่มากเลยนะ
ใช่ค่ะ และกลิ่นข้างในมันจะหอมเวลาสุกอ่ะ
อืม อีกไกลไหมน้องพิมพ์
ไม่ไกลพี่ พี่ดูนี่ต้นใหญ่มากดอกมันออกแล้ว
โหแถวนี้เขาปลูกกันเยอะจัง นี่เรามาดูดอกใกล้ๆ
ไปเถอะนะ
น้ำแถวนี้ใสมากเลยน้องพิมพ์
ใช่ คนแถวเนี้ยเขาก็จะตักน้ำที่นี่ไปกินนั่นแหละพี่
เหรอ
ใช่
อากาศดีมาก เราชอบ ไม่ค่อยมีคน
เดี๋ยวว่างๆหนูจะพาพี่มาเล่นน้ำนี่นะ
ได้ได้
พี่อยากมาไหม
อยากสิ
เห็นไหม นี่พวกใบมันจะเป็นอย่างนี้
ไปอันนี้ใช่หรือไม่
ใช่แต่ว่าเราต้องไปหาที่อ่อนๆนี่มันแก่กินไม่ได้
อืม
พี่ มาดูนี่พี่ ค่อยๆเดินนะพี่ นี่ไงเจอแล้ว นี่พี่เล้งเด็ดยอดอ่อนๆแบบนี้ เนี่ย แบบนี้กินได้ ยอดอ่อนๆอร่อยด้วย
อื ม
ผัดกับหมู
ผัดกับหมูแต่เราไม่กินหมู
ไม่งั้นเราก็ผัดแบบใส่น้ำมันหอยอย่างเดียวก็อร่อย
ได้ไป เราช่วยเก็บเอง
เยอะเลยพี่เพชร พี่เพชรเด็ดไหมพี่ถือกล้องให้ไหม
ได้อันนี้ได้หรือไม่
ได้
งั้นเดี๋ยว น้องพิมพ์ถือกล้องให้เราหน่อย เดี๋ยวเราจะเก็บไปทำให้แฟรงค์กินกัน
โอเคค่ะพี่
แล้วก็น้องๆ
นี่พี่เพชร
โอ้โห
น่ะสวยมากเลยยอดอ่อนๆเลย พี่เพชรเห็นไหม เนี่ยเก๊ก ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม ได้ไหม
อันนั้นแก่ไปพี่น่ะข้างๆมันเลย
อ๋อ
ยอดสวยมาก
ไปกันต่อเลย
พี่เพชรมันจะมีสองแบบนะถ้าแบบนี้กินไม่ได้ มันไม่เหมือนกันอะ
เพราะเหตุใดนี่ไงก็คล้ายๆกัน
มันคล้ายๆกันแต่ว่าอันนี้มันกินไม่ได้มันเมา
อ๋อ
ต้องต้นมันคล้ายๆกันแต่ว่าใบมันก็แตกต่างกันนิดหน่อยนี่เดี๋ยวถือพี่เพชรถือให้ดู นี่แล้วก็อันที่กินได้ เดี๋ยวเปรียบเทียบให้เขาดู ว่าไหนกินได้
อันนี้กินได้
ใช่นี่กินได้พี่
อันนี้กินไม่ได้
ใช่ค่ะมันแตกต่างกันนิดหน่อย แต่ว่าต้องดูดีๆนะคะ พี่เพชรเราลงไปหาข้างล่างนู้นไหมข้างล่างนู้นก็มี
ดูสิเหมือนเจ้าหนอนเลย นี่แน่ เด็ดเลย เยอะมากเลย เราจะได้เก็บไปทำให้น้องๆ ทานกัน แล้วเราก็ไปกันต่อใช่ไหม
ใช่
มีน้องตามมาด้วย
น้องหมา พี่เพชรบ้านพี่น้ำสวยแบบนี้ไหม
สวยแบบนี้เลย
มีไหม
คือสิ่งใด
แต่ว่าหนูมันเป็น เนี่ยมันกินได้
มัน
ปีหนึ่งจะมีครั้งเดียว
คือสิ่งใดทำไม
มัน
หยุกหยุกหยุยเหรอ
เรียกยังไงหนูก็เรียกชื่อไม่ถูกแต่ว่ามันกินได้อ่ะ
เต็มเลย
เขาเอาไปยำกินอร่อยมากเลย
นี่นี่นี่
นี่ เยอะมาก แต่ว่า
มีน้ำด้วย
แบบนี้ถ้าเราเอาไปเราก็ต้องต้มน้ำร้อนก่อน เพื่อฆ่าเชื้อ
ฆ่าเชื้อ เชื้ออะไรหรือ
มันสิ่งสกปรกที่อยู่ในน้ำอะค่ะ
อ๋อ นี่ไง นี่ไง เต็มเลย
ใช่ เอาไปทำยำ พี่เพชรเคยกินยำไหม
ไม่
คล้ายๆส้มตำเลย
เหมือนกันใช่ไหม
ใช่แต่อันนั้นอีกแบบหนึ่งมันจะยำไม่ต้องตำอ่ะพี่ เดี๋ยวหนูว่างๆหนูทำให้กินนะ
ได้ได้ เราจะรอ
นี่เรายังไม่กิน เพราะว่ามันมีน้อยเราปล่อยให้มันขึ้นเยอะๆก่อน
ได้ได้ ไว้เรามาเก็บกัน นี่เราเก็บได้เยอะแล้ว
ดีมากพี่
สวยไหม
สวย
น้ำตรงที่เรายืนลึกมากเลย ก่อนกลับ
ใช่
เราขอเล่นสักหน่อย
ได้
น้ำเย็นมากเลย
น่าเล่นนะพี่
ใช่
เดี๋ยวหนูจะเด็ดฝั่งนี้นะ
ได้ได้
พี่เพชรเด็ดฝั่งนู้นนะ
ได้เดี๋ยวเราจะไปเก็บฝั่งนู้นนะ
โอเค
เอาระวังระวังระวัง
ลื่นลื่นเดินดีนะพี่
เดี๋ยวเราขอตั้งกล้องตรงนี้ ตรงนั้นเยอะหรือไม่
ตรงนี้ไม่เยอะเท่าไหร่เลยพี่
น้องชื่อ
พี่เพชรเดี๋ยว เราหยุดแค่นี้พอแล้วนะ
ได้ได้
เดี๋ยวเราเล่นน้ำกันดีกว่า มีสะอาดมาก มาด้วยพี่เพชร
นี่แล้วเราก็ได้ผัก เขาเรียกว่า
ผักกูด
ผัก ผักกูด เดี๋ยวเราจะเอาไปทำให้แฟรงค์และน้องๆกิน ไปเดี๋ยวเราเล่นน้ำกันก่อนกลับดีกว่า
นี่ตรงนี้พี่เพชรตรงนี้
ได้ได้
น้ำใสมาก
เดี๋ยวเอาผักเก็บไว้ก่อน
โอ้น้ำเย็นมากเลยพี่เพชร
เย็นไหมโอ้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  เย็น
เย็นไหมพี่
เย็นมาก โอ้ย
มีปลาด้วยพี่นั่นไง
มีปลาด้วยเหรอ
ใช่
อืม เงียบเงียบ โอ้โอ้ โอ้
พี่อยู่ที่นู่นพี่ก็เล่นน้ำแบบนี้เลยเหรอ
ใช่แต่ที่นู่น น้ำจะลึกกว่าที่นี่มาก
มีปลาตัวใหญ่ไหม
มีสิ ใหญ่แบบใหญ่มากๆเลยแหละ
พวกท่านกินไหม ไปอยู่ที่นี่คนเขากินหมดอ่ะ แต่เขาก็ไม่ได้เขาไม่ได้ เอาเยอะหรอกเขาเอาแค่เอาไปทำแกงกินอย่างเงี้ย
อืมแบบนั้นก็ไม่ผิดหรอก ที่นี่เงียบสงบดีจริง
อากาศก็เย็นนะพี่
ๆใช่สบายมาก
เย็นสบายมาก พี่คิดถึงบ้านพี่ไหม
ก็คิดถึงนะ แต่ก็อยู่ที่นี่ก็สนุกดี
พี่อยู่กับพี่แฟรงค์สนุกไหม
ก็สนุกดีนะ ได้ทำอะไรแปลกๆใหม่
เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูทำส้มตำให้กินนะ
ๆส้มตำเหรอได้
พี่กินไหม
กินเราชอบ
เดี๋ยวหนูทำให้กินพรุ่งนี้
ได้เลยเราจะรอ
กลับยังพี่เพชร พี่แฟรงค์เป็นห่วงเราแล้วแหละ
เดี๋ยวเรากลับกันดีกว่า เดี๋ยวเรา จะต้องเป็นภาพไม่ดีแน่ๆ คลิปนี้เราก็ไม่มีอะไรมาก ได้มาเก็บผักกับน้องพิมพ์แล้วก็เล่นน้ำ ส่วนคลิปหน้าเราจะไปทำอะไรที่ไหน อย่าลืมพี่ๆติดตามกันนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ